ตานันจะเตเจนะลักขันพันธามิสัพพโสและยักโขผุงเป็นบ่าวแก้วปริสาบังเกิดนายในหนังสืออักษราสามสิบสองตนจงได้มาทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาเวนา ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
บัดนี้ท่านพุทธาจารย์ ได้ประกอบพิธีการบวงสรวงเทพเจ้าเหล่าเทวาศรีเมืองปงเมืองแม่ป่าจ้างหางดง เนตร วันนี้ท่านพระครูอาชวปรีชาเจ้าภาพ ดังนั้นวันนี้ท่านเจ้าภาพได้น้อมนำข้าวตอกดอกไม้โปรยปลายถวายเป็นเครื่องสักการะโลหะปราสาทแห่งที่สี่ของโลก อันได้เกิดขึ้นในบ้านเมืองหางดงนครเชียงใหม่สัมพุทธเจ้า ได้อยู่ในประเทศอินเดีย โลหะปราสาทหลังที่สองอยู่ในลังกาทวีปท่านเจ้าอธิการสิทธิสิทธิปัญโย เจ้าคณะตำบลบ้านแม่เขตสองหมดแต่ละยอดคือหมดสิทธิ์ดังนั้นที่ประกาศไปก็จะมีศรัทธามาเรื่อยๆมารับเอายอดฉัตร แล้วหลังจากเจริญพุทธมนต์ เสร็จ เพื่อขึ้นจะได้เลิกเพื่อมีจิตศรัทธาเลิกให้มาแจ้งทีหลังการอูรตินทโรวัตตาตรงธรรมสถิตพระธิการนำชัยพยาเจ็ดพัน ไม่ได้เคนปากน้ำพุทธมนต์ถวายหลวงพ่อ จากนั้นจะได้เรียนเชิญคุณเผื่อมีมาถ้าไม่มีไม่ที่คุณผมว่าจะ
นะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทาเน
สาธุสาธุสาธุ นี้บูชาแผ่นดวง ศรัทธาไผ่จะบูชาแผ่นดวงไปที่พื้นต้นไม้เด้อจะได้เอามาใส่ไว้ในหลุมศิลาฤกษ์บท ตรง มากองกองวงขึ้นเลยเนอะ หลวงพ่ออธิษฐานวางรากฐาน การเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เวลาเริ่มต้นสร้างอันใดก็ไว้เก้าเล่มวันนี้ถวายค้อนรูปละหนึ่งอันจะได้ตอกไม้มงคล หลวงพ่อทั้งสองรูปเป็นผู้เริ่มสร้างโอ้ไม่ตอกเลยเออน่าจะลงไปสุดหน้าสามบุญ หารพระอินทร์อมรินทิราชและพระบรมรูปทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้าให้สำเร็จแล้วเสร็จโดยเร็วพลันเป็นมงคลโสติผลจงทุกประการจักได้ดอกไม้มา
ชยันตุจยมังคะเลอาปาราชิตบัลลังเก
ถวายหลวงพ่อโปรยเลย
เสปตังอาคาปันโต